ครับก็อยู่กับกระเดิดน้อยเนาะครับ มื้อนี้ฝนก็ตกแรงครับ เบิ่งครับอยู่ในร่มยังได้กางร่มครับฝนสาด ดินอยู่แนวนี้ เบิดคืนย้านท่วมอยู่ครับ เบิ่งครับ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกครับ <laughs> จื้นไปเบิดเนาะครับ นี่ครับอาหารแลงก็ย่างปลาหมึกเนาะครับ หอมบ่ครับพี่น้อง <laughs> ไปครับหาเบิ่งข้างหน้าครับบัดนี้ สีหน้าครับ ฝนตก นอนในเรือนครับ นะครับ อายกล้องครับ โอ้ตกแรงอีหลีครับนี่ อ๋อท่วมแล้วครับทางพู้น ไหลบ่ทันครับน้ำ ครับจั่งใดฝนตกก็อย่าลืมรักษาสุขภาพเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ